รอดูว่าป๋า
สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้มีกำลังใจจากแม่ลำไพฮ่องกง 2,000 พ่อโกวิท 500 พ่ออย่าเอาหลาย พ่อได้ 5,000 ขอแม่หน่อยอีกแล้ว มันวนไปวนมาอยู่นี่แหละ
แล้วคือยังเกาะ
แม่ลำไพฮ่องกง กับพ่อโกวิท
เอาปากกามาจดไว้ได้ไหม
บ่รู้ คนส่งมา
แม่ลำไพ
บ่รู้คือกัน
มีแต่ปากกาตัวนี้
แล้วก็มีคนฝากไปทำบุญนะ จะไปทำบุญนะทีเนี้ย
ต้องโฟกัสคนนี้ไปก่อนครับ
ฮะ
โฟกัสช่วงนี้ไปก่อนแล้วเกาะกระแสป๋าเข้าไปก่อน
โอ้ย อย่ามาเกาะเถาะ ป๊าด แต่
สาวจะ
โอ้ย แม่แล้วขี่รถอันซาเล้งมาแต่อันราศีสไลด์พุ่นได้นี่ เทิงไห้เทิงฮ้อง หาแดกดาก
ทำไมแต่งได้กินแล้วกัน
เอา อุ๋งอิ๋งทำไมไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ ไอ้ของแขกทำไมไม่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ก็ขนาดลูกยังบอกว่าผีสิงเลย
ผีสิง พยาชงใช้ตั้งแต่เสาชิงช้าแล้ว แต่มาม่าผีสิง
อุ้ย แบงค์นี้ก็สวยนะแม่หน่อยนี่
ใช่
เอานี่แหละ อย่างนี้แหละ
ใช่
อันนึง เดี๋ยว อันแสนน่ะ แบงค์ร้อยก็ได้ อันนี้ 150,000
ใช่
จบข่าวเลย
เดี๋ยวจะไปเสาชิงช้าก่อน
โอ้
ไม่น้อยจะได้เพิ่มมาบอ
ไปเสาชิงช้า
ไปเสาชิงช้าลูก
นี่ ผู้เฮ็ดมาลัย
ไปอนุสาวรีย์ด้วยนะ
ได้ไปใส่
ได้อยู่ มันก็ต้องผ่านอนุสาวรีย์ก่อน ต้องไปขึ้นทางด่วนนะ
ของ
นั่นแหละ เพิ่นไปก็ไปมา
ขึ้นทางด่วนก็ต้องไป
แสดง อันนี้เงินทำบุญบ่นี่
บอกเงินมาไล่
โอ้ ข้อยขอโทษเด้อที่เฮ็ดให้พวกเจ้าเมื่อย
บ่เป็นหยัง เขาเฮ็ดได้เบิดแล้ว
ขอโทษเด้อที่เฮ็ดให้เมื่อย
ตัวโชคตัวหมานเพราะว่าไล่แป๊บเดียวก็ได้หลายหนึ่ง
บุญ บุญตัวบุญ บุญนี่บ่มีไผปันแจก
เพราะว่าตัวเงินตัวทองอันที่หลาหน่อยได้นั่น
ตัวเงินตัวทอง
ตัวโชคตัวหมาน
ปาด
สี่ขาอันบ่
มี
พ่อ แล้วมันเป็นตัวสัตว์
มีหางแล้วมัน
ตัวน้ำเงินน้ำทอง
โอ้ ตัวน้ำเงินน้ำทอง บ่แม่นตัวเงินตัวทอง
บ่แม่นตัวเงินตัว
ตัวน้ำเงินน้ำทองล่ะ บอกแป๊บเดียวคนเบิ่งไล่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 เพิ่นสิพากันลุ้นกันว่าสิได้เป็น
โอ้ย สีสวยมากเลยเพื่อน
ตัวเงินตัวทอง
อันช่วงนี้อันคนขายลอตเตอรี่หลายกว่าคนเฮ็ดบุญอีกเด้อ
มารางวัลนะคะ รางวัลเต็ม
โอ้ย กันฮู้ว่ารางวัลก็เอาใบเดียวเท่านั้น
ยังก่อนแม่
มาลัยครับ ใช่ครับ
โอ้อันนี้ใส่แล้วเหรอนี่
จ้ะใส่มือขึ้น
โดโดโด เอากระดีเนาะก็ไม่ขายลอตเตอรี่เนาะ
หากระดาษให้แม่หน่อยไป
ไม่หน่อยไม่ใช่ไหม
บอกเมื่อกี้ไอ้นั่นเนี่ย เพื่อนเอามาให้โควิดกับแม่ลำไผ่ เพื่อนให้เขียนหน่อยเพื่อนยันลืม ยังเลยแม่หน่อยถือเงินไปคนนั้น
แม่ฮักบุรีรัมย์ สุรินทร์ป่ะ
มาแล้ว คนจะได้มาคุมงานมาแล้ว
ฮะ
คนจะคุมงานมาแล้ว
ผู้ใดไม่หักบ่
ไปพูดหลายพูดหันมาอีก
เริ่มนะครับ อันนี้ไม่มีหน้ามงหน้ามาครับ ของแท้แน่นอน
ของจริงแน่นอน
ไม่มีจกตานะครับ
ก็ไปเบื้องไรสดหน่อยเท่าเดียว
ดูไลฟ์สดเอานะครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับ เพราะว่า อิจฉาได้ครับเมมว่างอยู่ช่วงนี้ครับ ตายก่อนเลยครับ
เป็นยังหลายบอ
เป็นยังหลายบอตายก่อนหลด พี่ข่อยละมวนวสัน ไลฟ์สด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไม่เห็นเลยอ่ะ มารอตั้ง5 วันแล้ว
มานี่มานี่มานั่งนี่ไม่ต้องไปเดินนู่น
ไปกินกาแฟก่อนไหม กาแฟเย็นก่อนไหม นี่กำลังกินจังสัน น่ากินก็ผู้เฒ่าเลยเฮ้ย
ไล่ให้อย่างเดียวผมก็ไม่ตอบแล้ว
ไม่เอาเขาบ่ ไอ้พอซักไส้แล้วออกไปขอ
แม่เฮา
บอยไปเจ้าเนาะ
มาถ่ายคลิป
ว่าไป
มองหุ้งบ่ได้เอามาเลยแต่งตัวยัด
บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เขาจะถ่ายให้ พวงมาลัย หลายบ้านอยู่เนาะหลายบ้านหลายเฉพาะของแม่หน่อยอีกต่างหากครับ ที่โอนโดยตรงให้แม่หน่อยนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดอีกต่างหาก
ผีอะไรไม่รู้นะ
นอกจากนี้มาแลกไปบ้าง
บอก
ตาร้ายแล้วเพื่อจะถึงแค่นั้นเพลงเดียวนี้จ่อย
นี่แหละ
ตัวนี้มันเป็นอะไร
อันอุ้งอิงพระท่านลงมาพอมาแล้วด้วยนะ ลงทางวสัน ลงทางวสัน ตุลูมาเส้นไหนคืน
มาตาม เนี่ยแหละครับ
เพราะเอกเขาขี่ตรงมาทางที่เราออกมาแล้วเราย้อนกลับไปแหละ
เหรอ
ตรงไปออกเขาไปไม่ไกลเขาออกถนนใหญ่เขาศรีสะเกษ
นั่นแหละบทศึกษา
ว่า
แม่ฮักมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
เอา ไม่เห็นเหรอ แต่อันนี้ใหม่มากเลยนั่นน่ะ ที่จะใหม่ๆทั้งเลย
เพิ่งออกมาจากแบงค์เมื่อวานนี้
หรอ
ออกมาจากโรงกษาปณ์เมื่อวาน
แม่ฮักไปคล้องเลยนะวันที่ 1 น่ะ แม่ฮักคล้อง เดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปตามก้น
นับ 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 เป็นผืนละหมื่น ตัดละหมื่น
ขึ้นมาเส้นไหนเนาะ ออกจากไอ้อะไรนะ
มีย่างบ่ล่ะ
ศรีณรงค์มา
มีย่างบ่
ย่างนี่ถุงไหนเนาะ
วันนี้ก็ไม่ไกลนะวันนี้ กี่กิโลไม่เลยสำโรงทาบ เท่ากันแล้วมั้ง เท่าๆ ประมาณ รู้สึกว่าสิงานฟรีบ่มื้อนี้
โอ้ย อายะแล้วงานฟรี
เมื่อคืนนี่คนป๊าด
ว่าแม่นอันนั้นมดแตก
บ่ ข้อยเห็นอยู่หนองบัวลำภูเนาะ หนองบัวลำภูนี่แม่นคนคือเบิ่งหมอลำที่แถวนั้น
แม่น หนองบัวลำภูเขต 4
สอดแจ้งเลยแม่พ่อ
เมื่อคืนนี่บ่ คนหลายบ่ โอ้ บ่ได้สอดแจ้ง วันนี้ก็ไม่สอดแจ้งนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามารับแขกนะพรุ่งนี้ ตื่นเช้า เห็นหงส์บ่แม่ใหญ่ เจ้าเห็นหงส์บ่ เราใส่หลายใบนะเด้ เอาสู้สู้สู้ เห็นหงส์อยู่
ตัดละหมื่น มัดละหมื่น เขียนไว้
เดี๋ยวนี้มันมีสิริมันไป ถ้าลงทงก็ไป ขนาดมาหลาย
โอ้ย พรุ่งนี้ก็ทั้งถูกหวยทั้งอะไรต่อมีอะไรนั่นพรุ่งนี้น่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกรางวัลที่ 1 น่ะ ถูกรางวัลที่ 1 ก็จะให้อุ๋งอิ๋งสัก 3,000 ถูกรางวัลที่ 1 เอาไป 3,000 พอ ฟาด เมื่อวานนี่เลขกล้วยนะแหม ออก 41 คักคัก เออ
แค่จีนมันเป็น 6
เออ
ทะเบียนรถ 614
ทะเบียนรถอีก ฟาด
ผิดแต้มเดียว
สามตัว
มาของคุณ 6 โมงกว่า
นี่มืออาชีพเพิ่นเฮ็ดครับผม ทำอะไรนะครับ ได้เวลาทำอะไรนะครับ
แล้วก่อนนี่ไม่หรือฟันเลยเหรอ อันนี้บ่ค่อยฟันแล้วนะ
ดู professional
เขาทำได้ เราทำไม่เป็น เขาเคยทำประจำ ให้ได้แต่กำลังใจ
นี่ พ่อลุงหนึ่งเนาะ พ่อลุงเฮ็ดเก่งเนาะ พ่อใหญ่ลุง หน้าแล้วคืออันซุ่มเฮือนกามเป็นว่าเฮ็ดมาลัยงามแท้ พ่อลุงหั่นแหม บ่น่าเชื่อแล้วว่าเฮ็ดมาลัยงามเด้ เออ
เมื่อกี้มึงว่าแม่หน่อยเขียนไป
นี่ โอ้ มีแต่แบงค์ใหม่ๆ อุ๋งอิ๋งคงหนักคอแน่นอนพรุ่งนี้อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ